ครับสามีภาพสวัสดีครับนะ เอาลมปัดสวยๆคือเก่า อ่ามื้อนี้มาน้ำคอกเอ่อ เอาแม่กลมครับนี่ย่างเรื่อยๆนี่เป็นของพ่องบนะพุ่นพ่องบเพิ่นอยู่พุ่นไกลๆ พู้น บ่ได้ถ่ายขึ้นพุ่น เฝ้างัวแตะโดนแล้วอยู่ปาตากนั่น อ่ากะ ตัวนี้งัวเพิ่นครับนี่ตัวเหลืองๆนี่ ตัวเหลืองๆนี่ครับนะแม่สึ่งคือได้มาตักน้ำให้งัวคือมันแท้ นะ พบพ้อกันประจำครับแม่สึ่งบ้านโนนสูง ปีปีนี้สิได้อาศัยพ่อพันธุ์เพิ่นแหละครับเนาะ เนาะแม่ บุญโฮมก็ได้ของเพิ่นไปผสม แต่น่าจะติดครับเพราะว่าบ่เห็นเพิ่นเป็นสัตว์อีกรอบนะแต่ของ เอ่อแต่อีกตัวก็คือ นี่ล่ะแม่ อึ่งเผานี่เป็นไม้ครับนะ อาจจะเป็นตะเบิงขึ้นครับ กินหญ้าจนค่ำจนมืดครับของแม่กลมนี่ไผของป้องแป้งครับนะ นี่ไทกี่แท้ แน่เนาะ แนวหนาคือ ไอ้คือได้ตาไข่คือบ่ได้ลงไปกิน ข้าน ข้านเป็นอยู่บ่ ได้ยักบังไปนั่น เฮ้ งัวผู้เจ้าได้ยักบังไป
โอ้ ยกคนนั้นมันมันตาบัดตา หาคนมาซื้อไว้นะแก
ตัวไหน
หัวเพิ่นตัวนั้น
เนี่ย
ข้ามน้ำมันวะ
ว่าจังไดสัน
ข้ามน้ำมัน
ว่าจังได
ที่แม่นฮักซักหัวขวมฮะ
ว่าจังไดสัน
ว่าสามบาทเด้อ
สามบาทซื่อๆ
สามสาม
สามสาม อย่าถามร้านให้
ถามถามเห็นแล้วนะ ไปว่าคนว่าจะของเลยฮะ
ก็เลยมันเฝ้าอยู่นั่นดิ ก็บังทึกเจ้าเฝ้าอยู่นั่นไหม
เออให้มันได้รอดแต่มันเฝ้ารอด
มันได้บ่สันดอกถามเจ้ายืนเฝ้าอยู่
โอ้ยก็เขาก็เห็นกัน
ติ
อืมเขาก็ย่างเห็นกันนั่นน่ะ
ว่าสิไล่ไม้ท่านหมู่เขาพุ่นเขาอยู่ทางโน้นพุ่น
ไหน
หมู่เขาอยู่ทางโน้นพุ่น
เฮ้ยมันจะมีละ
มันบ่ได้ไล่ไปแล้วมันอยู่นี่ประจำแหม
เนี่ยพอดีตัว
เออ เอาไม่สึงครับนะงัวเพิ่นครับนะงัวพอเจดงัวเพิ่นนะครับอยู่น้ำกัน เดี๋ยวไปไปดู ตรงนี้น้องไผ่ครับนะนี่ตรงน้องนี่กอไผ่เขาเอิ้นน้องไผ่จักแม่นบ่แม่นกอไผ่สามกอนี่ อาจจะเป็นน้องไผ่ครับนะ ของแม่สึงมาดอสิปล่อยสามสามว่าซั่น พอพันเพิ่น สิขานนำว่าซั่น มีเงินกันแม่สามฟาร์ม เอาไว้อยู่กับบ่แก่ปานใด ผสมได้ปีแรกปีปีที่แล้วครับนี่ก็ตกปีที่สองครับน่าจะอยู่ที่สามปีกว่าครับ สามปีกว่านี่พอเก็บไว้อยู่ครับได้อีกสองปี จะเปลี่ยน สามสามก็พอได้ลุ้นอยู่ครับ เผาแม่อึ่งเผา ตัวนี้ก็ข้อของอู้ลมอยู่บ่ทันแห้งครับข้อของพยาบาลครับพยาบาลมันสูงครับล้อมที่ว่ายี่สิบไร่นี่ ถึงอยู่นะน่าจะถึงบ่ <laughs> กว้างอยู่นะครับนะอู้ เนี่ยเบิ่งคือบ่กว้างนะครับเนาะ อาจจะเนี่ยเบิ่งเป็น สิบไร่จังซี่นะ แล้วก็ SanMinifarm ว่าสิบ่ถึงอยู่บ่ กว้างอยู่คือกันเด้ หน้ากว้าง สิบ สิบห้ายี่สิบพุ่นละครับนี่ครับ ไม่ได้น้อยนะครับนี่ ดูถูกบ่ได้คือกันเพราะว่าพื้นที่มันเป็นสี่เหลี่ยมครับนะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมพื้นผ้า ยาวไกลอยู่ นี่ ได้บ่อึ่งเผาเฮานี่ รอเบิ่งปังมีตัวใดเฝ้าครับ โอ้ น้ำแดงเอาก็ไป เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งใต้ร่มกันครับตัวนี้อาจจะร่มเขาลำโพงหรือเปล่า ด้านนี้ น้ำแดงเขาไปขวางเขาอย่างบัดนี้ เอาด้วย ได้เรื่องนี้เลย นี่ นะผมมีหยังให้กินหรอกนะ ไปกินไป เอามาหมอนั่น เกะกะเขายัง เอาได้บ่นั่น ควายก็มีครับนะแต่จะเป็นควายพวก ควายแม่ปิงแม่แหล่นะควายแม่อ้อยเคยมาประจำ ของSanMinifarmก็จะมากินอยู่นี่ก็แทบจะ ตามคลิป ก่อนหน้านี้ครับนะก็แทบสิเป็นอาทิตย์แล้วอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว อาจจะพักไว้ก่อนลบลบกล่องกันหน่อยเพราะสิได้บ่นี่ เอาขึ้นมาทิศแห้งเมดครับนะผสมหลายแต่ก่อนหน้านี้ขึ้นได้เลยนะครับตึงเลย เราตึงเลยแต่ตอนนี้มันอาจจะ ครับสดทรง โอ้ <laughs> นี่ของผู้ใดนี่ ตัวน้อยๆนี่มาแต่ไสนี่เห็นเฝ้าแตะมื้อเช้าตัวนี้ ไปใส่อีกเนาะเนาะ ควายฮ้อนครับเนาะนี่ ฮ้อนเจ้าห่มครับนะ บ่ไปลงทอลง ลงสระใหญ่ครับนะนี่มันก็บ่มีน้ำครับนี่ บริเวณนี้น้ำหมดแล้ว บ่มีหยัง แห้งแล้วครับนะสาพอถัน แห้งกันเตินแล้วครับนี่ บ่มีน้ำแล้ว ก็จะมีแต่สระใหญ่อย่างเดียวครับนะ สระใหญ่สระทำเลทุ่งทุ่งทำเล นี่เฝ้าอยู่นั่นล่ะ อยู่ไกลๆซะ น้อยๆของผู้ใดแอดแลดนะครับเนาะ มาเฝ้าแต่เช้าแล้ว SanMinifarm นึกว่า เออ นึกว่าเป็นตัว เป็นแต่แม่โอ้แห้งบ่ถึงแล้วครับ อ่ะ ฮ้อนนะ มาเร็วมาเร็ว มามา เนี่ย ควายนี่เป็นสัตว์ที่เชื่องกว่าครับ เชื่องกว่างัวครับ หืม หืม บ่ได้แนมครับ ขึ้นได้หรอบ่คือจะเป็นหลังโกงๆครับ โอ้ยเผลอแป๊บเดียวครับ บ่แน่นะครับนะเมื่อกี้นี่ เป็นโกงของน้องว่ามันสิขึ้นได้หรือเปล่าครับนั่น พลาดนิดเดียวกำลังเบิ่งควายอยู่ ยกหาง โอ้ยเสียดายเลยครับบ่ได้ตึงให้เบิ่งครับนะ นี่เปอร์เซ็นต์ครับเมื่อกี้นี่ กำลังถ่ายควายอยู่ดีๆครับหันไปทาง ตึงแล้วทางพุ่น น้ำแดงเขากัดอืม ก็จะจะนับเป็นมื้อนี้ก็วันที่สองนะครับนะ อาจจะต่อต่อเนื่องคลิปนะ ต่อเนื่องคลิป อะไร เต้า ต่อเนื่องคลิปนี้วันที่สองครับนะที่สอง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 มีนา สองมีนามีโอกาสที่จะได้พ่อพันธุ์ ตัวน้อยๆของผู้ใดนั่นหนึ่งผสมติดไป กับพ่อพันธุ์ของทำให้สึ่งครับเนาะ อันดับสองที่ใกล้เคียงนะครับเนาะเพราะว่านอกนั้นของแม่กลมของพ่อหมีของพ่อผัน ขึ้นไปอยู่ทั้งโน่นเมิดครับเนาะไปดูมาแล้ว ขึ้นโน่นเมิดทั้งสาม สี่ตัวครับเนาะ พ่อพันธุ์ปลาอยู่สี่ตัววันนี้มาลาไซบ่ฮู้ครับ อาจจะเป็น เหมือนจะเป็น ของไผน้อเนาะ คอดำจั่งซี้ตัวจ่อย มันของพอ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  เอ่อ พ่อศิลป์ พ่อศิลป์นะครับแม่แม่ป่อนะครับทีมงานแม่ป่อพุ่นนะครับเนาะ ตัวนั้น ตัวผู้นั่นครับเนาะ เพราะว่าเท่าที่บ่ทันเห็นครับ โอ้แล่นมาใส่แล้วกะสิแล่นขึ้นเลยตัวนี้ครับ นี่ครับงัวน้อยเป็นจั่งซี้ครับ แล่นมาใส่ครับนะ ได้จักตึงเนาะ อืม นี่แม่นสิได้อยู่บ่ครับนั่นน้ำย่อยแล้วนะแสดงว่าเขาไปแล้วบังหนึ่งครับนะ มีโอกาสเข้าไปแล้วบังหนึ่งครับ จังหวะนี้เอาอยู่บ่จักบังมา โอ้ครับ หลังงูโกงครับนะ บ่ได้เบ่งครับแต่ย่อยแต่ว่า ก็ได้ตึงอีกเพิ่นแนมเห็นนี่ก็สิมั่นใจครับนะ อ๋อ โอ้ครับท่านไหลบ่ทันหมด จังหวะบ่ทันได้ เมื่อกี้เผลอแป๊บเดียวครับถ่ายควายอยู่จึงตึงเลย หันไปด้านหลังโกงครับ ถ้าหลังโกงมีโอกาสครับแล้วก็มีโอกาสติดครับเพราะว่าเป็นตอนนี้เพิ่นเป็นสัตว์ที่น้ำไหลนำ เอ่อ แม่แนมไปไกลๆก็จะเป็นแม่คำแพงลูกสาวเพิ่น ก็อาการป่วยปากเท้าเปื่อยครับรักษาใช้ยารักษาไปแล้วครับเนาะ แต่ว่า นี่ครับ ใบใหม่เนาะ สิลงใบใหม่ตัวใดนี่ พุ่นแล้วครับน้ำแดงเฮามีรอยกินนมเสย สมบ่พอ มาเฝ้าบ่สมบ่พอรอยกินนมเสย ธรรมดาเดะครับ กินนมแม่ใหญ่เสย แน่นอนมีโอกาสได้ครับเนาะ เห็นไปแล้วตึงหนึ่งบ่ทันบ่ได้เห็นจ๋าๆแต่ว่าก็ เอาเป็นตามคลิปนี้ก็นะมีโอกาสผสมติดแหละครับนะ แต่ว่าโดยธรรมชาติถ้ามันติดนี่ ไหลหนีถ้าเพิ่นติดนี่เพิ่นจะ บ่เฝ้าโดนนะครับนะส่วนมากถ้าได้แล้วเพิ่นจะหนี ปล่อยมันไว้นี่ครับนะ เราก็จะ พอสักก่อนครับเนาะคลิปนี้ก็ เปอร์เซ็นต์สูงจะได้ก็มีครับนะเพราะเพิ่นเฝ้าอยู่นี่บ่เป็นหยังครับแล้วก็นี่คำแพง นอนพักผ่อน แล้วก็ สำหรับพูนครับย่างถูกันพุ่น อ่าเป็นทวีทรัพย์ครับบ่มีปัญหาครับนะ น่าจะมีปัญหาละทวีทรัพย์ บ่ค่อยนอนครับนอนแหน่อยู่ครับเก็บขาแหน่อยู่ ยกขาอยู่ครับเนาะ เก็บเล็บเล็บเพิ่นยะแล้วเนาะ ลมแหน่แต่ทั้งย่างทั้งลม ใต้ตาบ่ เหยียบเม็ดปิงครับควายเขาใหญ่ๆนี่ เม็ดปิงแท้ๆ เอาแบบสาสะเลยครับอู้เว้ย เอาพอๆกันซ้ำนี้ครับคลิปนี้ จบที่ควายแม่ปิงนี่แหละอะ ยืนยันน่าจะได้แล้วครับมื้อนี้เป็นสัตว์แบบจั่งซี้ผสมมีพ่อพันธุ์ฟองสีมีโอกาสได้สูงครับนะขอบคุณสำหรับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ